ยังไงอ่ะขอไม่สิ
อ่ะไม่เดี๋ยวหยิบไมค์ให้
อ่ะ ให้ไมค์กันเองด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ฮะ
เชิญไปลงค่ะ
โอเคเชิญกันเองด้วยสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเราก็ใกล้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะนึกว่าเรายังไม่ได้ออกรายการไง
สวัสดีค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะน้องเนส
ใช
สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่า
สวัสดีค่ะทุกคนไฮ
หลับกันหรือยังเนี่ย
ยังไม่หลับแค่ตาปรือ
เออ
แต่หลายคนแข็งแล้วอะค่ะ
เฮ้ย
มือแข็งไม่
ใช่ หนาวมาก
มันหนาวมากจริงๆ
พี่กี้ไม่หนาวเลยเหรอคะ
อย่า
จับก็ไม่ได้หรอ
แหม
เฮ้ย
โอ๊ยจับก็ไม่ได้หรอ
น่าลองไปน้องเนส
ดูดิ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวคนทาง
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
บ้านหาว่ารังเกียจไม่ใช่กลัวน้องรังเกียจ
เอออ่ะ
ได้กอดแล้วได้กอดแล้ว
เออ
แรงใจจัง
เมาไปนะคะอ่ะ
น่ารัก
ค่ะ
น้องเนสวันนี้จะจัดอะไรให้แฟนๆ Bright Nest ที่ The Bloom ได้ฟังกันคะ
ก็มอบความสุขค่ะแล้วก็ความรักที่มีเอ่อล้นในดวงใจ
เออ
เออคิดคำพูดนี้นานไหมคะ
ไม่ค่ะมันอยู่ในใจมันพร้อมที่จะออกมาเสมอ
อ๋อ ค่ะ
จริง อะไรอ่ะอย่าพาก่อน
เป็นไรอ่ะ
ฮะเปล่าไม่มีอะไร
วันนี้เราจะมีปล่อยโคมไหมคะ
ปล่อยโค
โคม
โคมไม่ใช่โค
มี
ปล่อยโคม
มีใช่ไหมคะ
ปล่อยมีใช่ไหมคะ ปล่อยตรงนู้นมันไม่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มา
ดูด้วยนะข้างหลังกองฟางทั้งนั้นเลยคุณ
ไม่ได้นอนละคืนนี้ทำไมหมดเนี่ย
เป่ากองฟางกันสุดฤทธิ์
ไม่
จริงๆต้องเล่าให้ฟังว่าน้องเนสเคยมาแล้วตอนวันเด็กที่ผ่านมาสำหรับ
มา ใช่ค่ะนี่เวทีนี่เลย
The Bloom ใช่
ตอนนั้นที่เขายังดอกไม้กำลังขึ้นแต่มาครั้งนี้เบ่งบานเต่งตึงเหมือนหน้าพวกเราทั้ง
ใช่
3-4 คนตอนนี้
คือตอนนี้ก็แต่งตึงเพราะอากาศหนาวนะคะ
เต่งตึงมากใช่ค่ะ
ก็ว่าแล้วเราก็จัดไปเลยดีกว่าเนาะน้องเนส
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวฝากเวที
สู้เขานะคะ
ค่ะ
ไปกับน้องเนทแล้วกันเนาะ
ใช่ขอเสียง
ค่
ร้อง
ปรบมือ
ะ
ยันเช้าเลยค่ะน้องเนทค่ะ
โอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องเนสเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอกล่าวสวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะทุกคน โอเค อย่าเพิ่งเสียงเบาสิรู้ว่าหนาวหนูก็หนาวเหมือนกันตอนนี้นะคะ พอรู้ว่าหนาวใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยเตรียมเพลงให้ทุกคนเนี่ยได้อบอุ่นร่างกายสักหน่อยเพราะว่าดึกๆอย่างนี้แล้วเราต้องคึกกันหน่อยยังไม่มีใครคึกเลยตั้งแต่เห็นมาเนี่ยเดี๋ยวขอลงไปหน่อยนะ เพลงต่อไปมันต้องใช้พื้นที่หน่อย มาเลยค่ะเพลงนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยตั้งแต่ปีนี้จนถึงจะปีไหนก็ยังมีผู้ชายในฝันอยู่นะคะแล้วต้องหาเป็นตัวเป็นตนได้แล้วนะคะทุกคนคะ พร้อมที่จะไปหาผู้ชายในฝันของเราหรือยังคะ พร้อมแล้ว music ค่ะ ดนตรีดังๆหน่อยนะคะเพลงนี้เขา mix มาเบาค่ะ เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดีสวัสดีค่ะพอตื่นขึ้นมาพอลืมตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝันในใครหนาวลุกขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนหน่อยสิโต๊ะนั้นค่ะอย่ามาแต่แขนโต๊ะหน้าด้วยค่ะขึ้นมา enjoy กันนะคะ ตอนนี้ด้วยค่ะ อย่ามัวแต่กินนะคะอย่ามัวแต่กินโอ้โห ตั้งแต่เป็น